ก็เขาดูเป็นห่วงเรามากอะครับเขาก็แจ้งเอาไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วว่าอย่ามาอย่ามาอะไรเงี้ยแต่เราก็แอบมาเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้ว ผมว่ามันเป็นเรื่องของ generation gap ด้วยส่วนหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะไม่ทันเราในเรื่องของพอมันมีเทคโนโลยีเข้ามาข่าวสารมันก็เพิ่มขึ้นนะความรู้มันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเขาอาจจะไม่ทันตรงนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไม่ทันอะไรเงี้ย
คุณแม่ก็ฝากมาบอกนะครับว่าอย่าไป เราก็บอกว่าเราจะไปครับ เรามีเหตุผลของตัวเองครับ เรามาเพื่ออนาคตของตัวเอง ฉะนั้นเนี่ยเรามาแล้วเนี่ยเรามีเหตุผลเรามาสู้เพื่อตัวเองและคุณพ่อคุณแม่เหมือนกันครับ
พ่อแม่ไม่รู้ค่ะ
เขาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ค่ะ คือไม่ได้โอเคที่ว่าในความคิดเห็นทางการเมืองแต่ว่าห่วงในความปลอดภัยของเรามากกว่าค่ะ
อยากจะฝากว่าจริง ๆ แล้วสถานการณ์ที่นี่มันปกติมากๆ แล้วมันก็โอเคมากๆเลย แล้วก็สิ่งที่เราเรียกร้องอ่ะเราไม่ได้ทำไปเพื่อแบบสิ่งไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็คืออยากจะให้เข้าใจแล้วก็ช่วยดูแลแบบลูกบุตรหลานของท่านดีกว่าไปห้ามเขาอย่างเงี้ยครับเพราะว่า ทุกคนน่าจะมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นออกมาอย่างเสรีอะครับ
ตัวเราเองอะตัวเด็กอะครับต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับพ่อแม่ครับว่าเราจะดูแลตัวเองได้ เรามีแนวทางปฏิบัติยังไงเมื่อเรามาไม่ใช้ความรุนแรง
เราเป็นอนาคตของชาติใช่ไหมคะ แล้วพอเราออกมาเรียกร้องอนาคตของเรา แล้วก็ การขนส่งถนนเอยอะไรฟุตบาทเอยอะไรเงี้ย คือมันควรจะดีขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ แล้วก็อยากให้พ่อกับแม่เข้าใจค่ะ
แบบหนึ่งคือเนี่ยมันจะมีลักษณะที่ว่าเด็กเยาวชนอยู่ในบ้านที่มีความรุนแรงอยู่แล้ว ความรุนแรงที่ว่าเนี่ยเราหมายถึงอยู่ในบ้านที่พ่อแม่ควบคุมความคิด ไม่อิสระทางความคิดเนี่ยอันนี้มันต่อให้ไม่ลงไม้ลงมือก็เป็นลักษณะของ ไม่มีความไว้วางใจอะค่ะในการพัฒนาในการเติบโตของเยาวชนนะคะพอมีการชุมนุมขึ้นมาแล้วเนี่ย ตรงนี้อาจจะเป็นตัวปะทุที่ทำให้เกิดการตัดขาดหรือว่าไม่ต้องการที่จะสนับสนุนให้บุตรอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยนะคะกับแบบที่2คือแบบที่ที่บ้านเขาก็อยู่กันมาดีๆนะคะแบบว่าที่บ้านรักกันดีคุยกันได้ทุกเรื่องแต่อาจจะยกเว้นเรื่องการเมืองในช่วงนี้ที่ไม่สามารถพูดคุยกับผู้ปกครองเมื่อมันเป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นใหม่ในครอบครัวไม่รู้ว่าเขาจะ จัดการมันยังไงจะรับมือยังไงนะคะแล้วก็ ก่อให้เกิดเป็นแบบมันเป็นปัญหาใหม่ที่ปะทุขึ้นมาในเด็กกลุ่มที่2ค่ะ ตอนนี้กลไกการคุ้มครองเด็กทั้งหมดมันคุ้มครองโดยให้อำนาจกับรัฐนะคะ เช่นให้อำนาจกับนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์ที่มีใบอนุญาตนะคะสำหรับการ handle กับเยาวชนที่อายุต่ำกว่า 20 ปีนะคะ คือให้อำนาจเฉพาะกลุ่มนี้ นะคะ แล้วก็คนที่เป็นเอกชนเนี่ยจะเข้าไปช่วยเหลือได้ยาก เพราะว่าพ่อแม่ก็มีสิทธิ์ในการ ใช้อำนาจการปกครองเนี่ยค่ะระบุที่อยู่อาศัยหรือว่าเล่นงานผู้ที่เป็น ผู้ให้ความช่วยเหลือเยาวชนเนี่ยในทางพรากผู้เยาว์หรืออื่นๆได้นะคะ ปัญหาก็จะเป็นอย่างนี้คือตอนนี้มันเป็นความขัดแย้งระหว่างเยาวชนกับรัฐ แต่กลไกความช่วยเหลือเยาวชนทั้งหมดเนี่ยอยู่ในมือรัฐ ทีเนี้ยเยาวชนน่ะเขาก็รู้สึกว่ากลไกเนี้ยใช้ไม่ได้ ไม่สามารถช่วยเหลือเขาได้หรือไม่สามารถไว้วางใจได้ค่ะ